ถึงวงที่ 3 ในวันนี้นะครับ
ครับ
อ๋อรู้แล้วใช่ไหม
รู้แล้ว
รู้แล้วใช่ไหมจากสถาบันไม่ใช่ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมครับ วง Monday Happy Band
ชื่อสถาบันนี่เป็นที่มาของชื่อวงด้วยนะฮะจริงๆต้องเรียกว่าเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏ
ใช่
Monday Happy
<laughs>
หรือว่าจันทร์เกษมนั่นเองครับ Monday Happy Band ครับ
ครับ
วงนี้นี่มี มือเบสเท่มากๆครับเขาว่าอย่างนั้น
นี่ คือ วงคนมีแนวเนี่ยนะฮะเขามีไสยศาสตร์
อ๋อ
คือมีพวงมาลัยมา
วงนี้ครับ
มือเบสวงนี้ก็มีเล่นของเหมือนกันนะครับเป็นตุ๊กตา นะครับตุ๊กตา
<laughs> ไม่ใช่ไสยศาสตร์เป็นตุ๊กตาอุบาทครับ
ตุ๊กตาท้องแตก
<laughs> ไส้ทะลัก <laughs>
ด้วยนะฮะ อ่ะมาแนะนำนิดนึงแล้วกัน
อิน
สำหรับสมาชิกของวง Monday Happy Band ครับ
ครับผมมาที่นักร้องนำครับศิวพงษ์เหมวงศ์ครับ คอรัส3ท่านครับมี น้องชุติการพิมพ์ลวงนะฮะอ๋อพี่มนวงศ์ครับพี่มนวงศ์ขออภัยด้วยอีกท่านหนึ่งครับ น้องอุมาไพฑูรย์
Check one two ทดสอบ
แล้วก็อุมาพรหนูเขียวครับ3ท่านเป็นคอรัสของเรานะครับ
มาที่กีตาร์ไฟฟ้าครับคุณธนวัฒน์บุญภูนะครับ เบสไฟฟ้าครับนายปรีชาพลดนตรีครับ คีย์บอร์ดครับจักรพงษ์เชยโฉมครับ มือกลองครับฉลองยศเหลืองอลาม percussion ครับมนัสธรรมชาติ
ที่แซกโซโฟนครับ สิทธิชนจุลโคตรครับ ทรัมเป็ตเอกพัฒน์เจริญเลิศสิริวานิชครับและอีกท่านหนึ่งทรอมโบนภัทรพงษ์สมบัติครับ
ในรอบรองชนะเลิศนะครับแล้วก็ตอนที่ทำ demo มาเนี่ย
ครับ
วง Monday Happy Band เลือกเอาเพลงของ Saturday Seko นะครับเพลงอะไรที่ฉันเป็นส่งมาแล้วก็โอ้โห
อ๋อ เป็นแบบเวอร์ชันที่แบบว่า
เปลี่ยนรูปแบบที่เราเคยได้ยินกันไปเลยมี ดนตรีหลายแนวแต่ว่ายังคงร็อกเอาไว้นะครับมีสกา มีเร็กเก้ผสมด้วยซึ่งวันนี้เขาก็ยังนำมาเล่นในรอบชิงชนะเลิศนี้นะครับเดี๋ยวค่อยติดตามแล้วกันส่วนอีกหนึ่งเพลงจะเป็นเพลงอะไรนั้น
ครับผม
ก็คงจะต้องคอยดูกันไป
in trend นะครับเขาบอก in trend ถ้าตอนนี้ใช้เบส5สาย เทรนกำลังมาแรงครับ
ก็ส่วนมากแล้วเขาจะซ้อมดนตรีกันวันจันทร์นะครับวันจันทร์นี่จะเป็นวันที่ทางมหาวิทยาลัยเขาหยุดเลยใช่ไหม
ก็จะพักให้เล่นดนตรีเล่นกีฬากันใช่ไหมครับก็เป็นวันจันทร์นี่เป็นพวกที่เป็นวันที่พวกเขามีความสุขที่สุดได้เล่นดนตรีได้ซ้อมดนตรีกัน
ให้เล่นกัน ก็เลย ใช้นี่เลย Monday Happy Band เลยนะฮะ
ซึ่งก็ใช้ชื่อได้เก๋ไก๋มาก ละครับตอนนี้ก็
มือกีตาร์มีปัญหามากผมว่าคัดออกเลยไหมฮะเอาไหมฮะ เอาเลยไหมฮะ
อ๋อนักร้องบอกขอไว้เถอะพี่ขอไว้ขอไว้
คือหน้าตาก็ด้อยที่สุดในวงแล้วนะฮะยังมีปัญหามากด้วย อย่าผมขอร้องอย่าให้พี่มือเบสผมแบบว่าเสียอารมณ์นะ เขาพยายามบอกว่าเขาเป็นมือเบสที่หล่อที่สุดในโลก ให้มันวันหนึ่ง โอเคขอเสียงปรบมือให้กับวง Monday Happy Band ครับ
ครับผมสวัสดีนะครับท่านคณะกรรมการนะฮะ และก็ขอสวัสดีนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับพวกเรา Monday Happy Band นะครับ ก็ วันนี้พวกเราก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ผ่านเข้าสู่รอบนี้มาได้นะฮะ วันนี้เรามีเพลงมาฝาก2เพลง พบกับพวกเรากันเลยนะฮะ ก็ฉันไม่ค่อยจะเป็นอย่างคนทั่วไป หรือฉันไม่ค่อยกลมกลืนกับสิ่งแวดล้อม ไอ้ที่เขาชอบทำกันให้ฉันต้องทำ ที่เขาไม่ชอบจะลองให้ลองพอไว้ yeah วิเคราะห์ไม่ได้จริงๆว่าที่ฉันเป็น หรือฉันไม่ค่อยสบายเลยเป็นแบบนี้ หรือฉันไม่ได้กินยาก่อนนอนเหมือนเธอ หรือฉันไม่ค่อยจะดีไม่มีเหตุผล เป็นบ้าเป็นใคร อะไรที่ฉันเป็นใครทราบใครทราบ บอกกันให้รู้ทีเป็นบ้าเป็นใคร อะไรที่ฉันเป็นใครทราบใครทราบ บอกกันให้รู้ตัวหน่อย ลึกๆจะชั่วจะดีก็คงต้องลอง ไม่รู้ที่พูดมีใครเข้าใจบ้างไหม ฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจในตัวฉันเอง ไม่รู้เขาเรียกยังไงที่เป็นแบบนี้ เป็นบ้าเป็นใคร อะไรที่ฉันเป็นใครทราบใครทราบ บอกกันให้รู้ที่เป็นบ้าเป็นใคร อะไรที่ฉันเป็นใครทราบใครทราบ บอกกันให้รู้ตัวหน่อย ครับผมขอบคุณครับ แล้ววันนี้นะครับเรามีอีกเพลงหนึ่งนะฮะมาฝากทุกท่าน ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังเพลงสนุกๆกันต่อเลย บุษบาเกิดมากับความสดใส โลกของเธอนั้นมีดอกไม้ในหัวใจ วันทั้งวันชื่นชมจับรอยมาลาย โลกสดใสไปด้วยมาลัยของเธอ ดอกไม้นานาพันธุ์สีสันมากมายกันไป กลิ่นหอมรันจวนใจ ประดับไว้ให้โลกนี้สวยงาม บรรจง ร้อยเป็นมาลาย สนุกสุขใจนักหนา เป็นประจำทุกวันเวลาไม่เคยได้ลา มาลาย มาลาย แล้วเธอตื่นมากับความผิดหวังในวันนี้ โลกที่เคยดีไม่มีดอกไม้เหลืออยู่ โลกมันใสมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เห็นกันอยู่จู่ๆก็หายไป ดอกไม้มันหายไป จากโลกอันกว้างใหญ่ จู่ๆก็หายไป แล้วบุษบาก็พบว่าความจริงนั้น โลกที่มันไม่มีดอกไม้เหลืออยู่ เพราะเธอเดินไปมากมายเท่าไรก็ไม่รู้ เดินไปไม่เคยดูจะเหลืออยู่ได้อย่างไร บรรจงร้อยเป็นมาลาย สนุกสุขใจนักหนา เป็นประจำทุกวันเวลาไม่เคยได้ลา มาลาย มาลาย อ้าวช่วยกันตบมือหน่อยครับขอดูมือหน่อย สวยงามมากขอบคุณมากครับ
ดอกไม้มันหายไป จากโลกกว้างใหญ่
บรรจง ร้อยเป็นมาลาย สนุกสุขใจนักหนา เป็นประจำทุกวันเวลาไม่เคยได้ลา มาลาย บรรจง ร้อยเป็นมาลายสนุกสุขใจนักหนา เป็นประจำทุกวันเวลาไม่เคยไม่ลา มาลาย ครับผมขอบคุณทุกท่านนะขอบคุณ ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการนะครับ 104.5 Fat Radio ด้วยนะฮะ
วง Monday Happy Band ครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับ
วันอังคารก็เกษมได้เหมือนกัน
ครับ